เอาละผมก็สวัสดีครับนะผมเยี่ยมฟูรายการ Lankaboy เช่นเคยผมอยู่ในช่วงสาระยังมีอยู่ใน EP ที่ 11 กันแล้วนะครับผมก็ สำหรับ EP นี้ผมก็จะมาพูดถึงของเล่นในไลน์ shmonsterart นะครับว่ามันจะมีตัวอะไรเปิดตัวใหม่กันสดๆร้อนๆเลยก็คือเนี่ยอยู่ๆก็คือมันเปิดตัวมาใช่ไหมแล้วก็ ลุกมาถ่ายคลิปเลยนะครับผมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะตกใจนะครับไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้นะครับก็วันนี้เป็นวันที่ 26 นะครับวันอังคารที่ 26 ก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้เขาได้ทำการปล่อย teaser ตัวอย่างแรกนะครับเป็น trailer ตัวอย่างแรกของ Godzilla ปะทะคองไปแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่ดูก็ ไปดูได้นะครับผมแล้วก็ผมจะมาแจ้งข่าวสารนี้ครับก็คือว่าหลังจากที่ได้มีการปล่อย trailer มาแล้วใช่ไหมครับทางค่ายของเล่นจากทาง shmonsterart ก็ได้มีการปล่อยของเล่นมาเหมือนกันครับนั่นก็คือตัวอะไรนะครับก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับ แตนแตนแตน เห็นไหมครับ นี่ครับ ได้ทำการเปิดตัวเจ้าของเล่น Godzilla ปี 2021 กับ Kong ปี 2021 นะครับทำให้ผมแบบรู้สึกตกใจมากเลยรู้สึกแบบ ประหลาดใจมากเลยนะแล้วก็ตื่นเต้นด้วยนะแล้วก็ เลยรีบมาถ่ายคลิปเนี่ยอาจจะพูดมั่วไปนิดนึงนะครับก็ สำหรับรายละเอียดนะครับผมก็จะเป็น นี่ shmonsterart Godzilla ปะทะคองนะครับตัวแรกจะเป็น Godzilla from Movie GvK นะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Kong นะครับก็ ทั้งสองตัวนี้จะ วางขาย ใน เดือน 5 นะฮะปี 2021คือหรือว่าเดือนพฤษภาคมนั่นเองครับหรือว่าราคาอยู่ที่ประมาณ 6,600 เยนนะครับนี่คือราคาเปิดตัวของมันนะครับก็ประมาณ 2,000 บาทไทยนะครับผมก็ ไปเดี๋ยวดูให้ดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับก็ขอบคุณจากทางเพจ shmonsterart Thailand Collector ด้วยนะครับ นี่ฮะดูครับ นี่เป็นไงล่ะผมว่าโคตรเท่เลยอ่ะเป็นอะไรที่เท่มากนะครับนี่ครับ นี่คือเจ้า ก็อตซิลล่าปี 2021 นะครับ แล้วก็นี่คือคองนั่นเองครับคองร่างตัวโตเต็มที่นะ นี่ดูรูปครับนี่เห็นไหมฮะนี่คือก็อตซิลล่าผมว่าลักษณะมันแตกต่างจากภาคที่แล้วนะครับแล้วก็ภาค 2014 ด้วยดูจากหน้าตาแล้วก็ลักษณะต่างๆนะครับดูหาง รู้สึกว่าหางเหมือนจะสั้นลงอีกแล้วนะครับนี่แล้วก็นี่ที่สำคัญนะครับ นี่โหคองนะครับมาพร้อมกับ Stormbreaker ครับอ๋อไม่ใช่ครับเป็นขวานคู่ใจของคองนะอาจจะเป็น key สำคัญ key หลักของหนังในภาคนี้นะครับผมก็ดูจากตรงนี้นะอาจจะเป็นครีบหลังของก็อตซิลล่าก็ได้นะครับดูฮะ เฮ้ยสวยมากเลย นะฮะก็ เนี่ยจากทางเพจshmonsterart Thailand Collector นะครับผมแล้วก็ผมจะมาดูจากขออีกทางหนึ่งในทวิตนะครับเป็นเหมือนกับน่าจะเป็นเหมือนกับทามาชิเป็นผมก็อ่านไม่ออกหรอกน่าจะเป็นเจ้าของแบรนด์แหละนะ นี่ดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับนี่เป็นไงฮะคองถือขวานครับ นี่ฮะดูคองดูอ้วนเหมือนกันนะดูแบบร่างเต็มอ่ะอ้วนมากแล้วก็นี่สี่ขาได้ด้วยนะครับ นี่เป็นไงฮะฉากต่อสู้กันบนเรือรบนะครับผมนี่คือของเล่นนะสองอันเนี้ย นี่ แล้วก็นี่คือก็อตซิลล่าของเราครับนี่โอ้โหโคตรเท่อะเฮ้ยแต่ว่าดูคลิปหลังมันดูน้อยๆนะแต่ว่า เหมือนกับก็อตซิลล่า2014 Spitfire ผมเคยรีวิวไปอ่ะหลังก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหผมว่าเท่มากอ่ะ นี่ โอเคนี่ฮะโอ้โหดูรูปเพิ่มเติมครับ นี่ฮะสองราชันมาพบกันนะก็สำหรับหนังก็จะเข้าฉายวันที่25 มีนาคมนะครับก็ของเล่นจะมาเดือน 5 หนังจะมาเดือน 3ของเล่นก็มาหลังนะครับผมก็ สำหรับใครที่อยากจะดูผมรีวิวเจ้าตัวนี้นะมาบอกเลยครับว่ารอติดตามชมเลยนะครับผมน่าจะไม่พลาดสำหรับการรีวิวของเจ้า2ตัวนี้นะครับผมก็ สำหรับรายการลากาบอยช่วงสาระยังมีอยู่ใน EP 11 EP นี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอ้พูดติดๆขัดๆมากเลยก็จะมาแจ้งข่าวสารกัน แค่นี้นะครับผมก็ ขอบคุณสำหรับติดตามรับชมนะครับผมเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผมเดี๋ยวเจอกันแน่ครับ2ตัวนี้รับรอง <laughs>